สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องได้เวลาแล้ว ได้เวลาเข้าเที่ยงแล้วบ่ายสามพอดีเลยพี่น้อง เลิกงานมาจ้ะ เลิกงานมา กะสักพักแล้วแหละชั่วโมง ชั่วโมงกว่าแล้วล่ะ ก็มาหนึ่งเข่าเยอะนะจ๊ะ เหนียวหอนๆจ้ะพี่น้อง ส้มตำจ้ะ เมื่อนี้กินส้มตำ มาคงเหลืออยู่ ตำเทื่อนึงนี่แหละ ก็เลยตำ ส้มตำกับกุ้งจ้ะ ใส่กุ้งกุ้งลวก อืม ครับ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าตอนเช้าย่างไปเฮ็ดงานตอนเช้าหนาวหนาว ขากลับหลังจากเที่ยง รู้สึกว่าอุ่นขึ้น ร้อนขึ้น อืม ส้มตำมันมื้อนี้เฮ็ดคือทางกันน่ะเนาะจ้ะ ขูดเอาแหม ขูดเป็นชิ้นแบบเนี้ย คือทางกันทางลาว ทางเวียงจันทน์เนาะ ผักก็มีนี่จ้ะ กาดแก้วสลัดแก้ว บรอกโคลี แค่นี้แหละพี่น้อง มาจะมาแซ่บๆนำกัน อืม อืม ครับ เผ็ดไตบ่เอาเรื่องพี่น้องเลย อืม มะฮุ่งกรอบกรอบ กรอบดีดี กรอบกรอบ อืม ตำแบบเวียงจันทน์ตำ คนลาวตำ แบบ บ่สับเนาะ ขูดเป็นตอนเนี่ย ตอนใหญ่ๆแบบเนี้ย อืม อย่าลืมเด้อจ้ะถ้ามักคลิปยายโดนัทฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> กดติดตามไว้เนาะจ้ะ จำน้ำกัน กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้นำเด้อจ้ะพี่น้อง เวลายายโดนัทโพสต์คลิปใหม่มันจะได้เด้งขึ้นเตือนเนาะจ้ะเนาะ กดติดตามแล้วถ้าบ่กดกระดิ่งนำน่ะ มันก็สิบ่มีคลิปก็สิบ่เด้งขึ้นเตือนเนาะจ้ะก็สิบ่รู้ว่ามีคลิปใหม่ จำน้ำนัวๆกัน ปลาพญใหม่นัว แซ่บ บ่ข้าวพร้อม อืม มะคุลีก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม อืม แซ่บ มีต้มบักหอยจูบใส่เนาะอืม สุดยอด ต้มหอยจูบต้มมะฮุ่งเข้ากันดี ต้มหน่อไม้คือกัน กินกับส้มตำเนี่ยโอ๊ย เข้ากันดีคักแซ่บ อืม เบิ่งข่าวกันพี่น้อง โอ้เผ็ดแห้ง อิหยังก็มีข่าวโควิดสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วโอ้ยเนาะ แล้วบ่จบบ่สิ้นเป็นเนาะ โอ้เผ็ดคัก อืม เดี๋ยวนะยายเดินทางกลับไทยก่อน ก่อนสงกรานต์ ช่วงที่บ่มีโควิดพอดี เบิ่งข่าวอย่างในสนามบินเขาใส่ เต็มที่เลยใส่ชุดเต็มที่กันโควิด อืม โอ้เผ็ดแห้งพี่น้องเลย ว่าสิสดน้ำตำมะฮง บ่รอดพี่น้องสดบ่ไหว เผ็ดคัก อืม อืม ข่าวว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่รุนแรงกว่าเก่า อืม สายพันธุ์ใหม่ X เอ็กซ์ บี บี รุนแรงติดง่าย เฮ้ย เขาบอกแต่อย่างจ้ะ ซื้อโควิด เอ็กซ์ บี บี นะเอา ตรวจเต็มสนามบินเลย โอ้ เผ็ด โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อจะดูแลสุขภาพกันเด้อจากโควิดเริ่มกลับมาอีกแล้วพี่น้องหลังสงกรานต์ ประเทศไทยล่ะเบิ่งข่าวประเทศไทยเนี่ย บอกว่าพบชาวเมียนมาติดโควิด ดับอาการคล้าย เออ อาการคล้ายหยังอ่านบ่ทันน้องหัน แต่บาเสียชีวิตจ้ะพี่น้อง จ้ายังไงก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะทุกผู้ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย รีโมทกดบ่ได้